เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Arena of Glory หรือ AoG นั่นเองนะครับนะ อ่ะ อธิบายก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Moba นะผมบนมือถือนะครับ ซึ่งเพิ่งเปิด Pre Alpha ได้เพียงวันเดียวนะผมว่า ก็คือวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีอ่าระบบอะไรที่น่าสนใจหรือแปลกใหม่สำหรับ Moba บนมือถือหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Moba เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมบนมือถือค่อนข้างมากนะครับผมอ่ะต้องอธิบายก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฮีโร่กันก่อนเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฮีโร่นะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยฮีโร่เนี่ยก็จะแบ่งประมาณหกสายนะครับผมนะมีหกสายหกประเภทนะครับได้แก่แท้งนะครับผมนะเป็นพวกถึกอึดถึกทนนั่นเองนะครับแล้วก็อ่า fighter นะครับผมนะเป็นแนวอ่าเป็นแนวเอ่อยังไงดีอะต่อสู้นั่นแหละเออนะครับผมต่อไปก็ assassin นะครับผมนะเป็นแน่นอนนักฆ่านะครับผมเอาไว้ล้วงฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็มี mage นะครับผมนะ mage สายเวทนะผมเวทมนต์นะครับแล้วก็ marksman marksman นี่เปรียบเสมือน carry นะผมนะเปรียบได้เหมือน carry นะครับเป็นสายโจมตีแรงนะผมนะแล้วก็มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะผมนะแล้วก็สุดท้ายครับผมเป็น support นะครับผมนะ support นี่ก็จะน่ารักฟงฟิงนะครับผมเป็นสายซับซับอ่าซับ support เพื่อนนะครับ support ทีมนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ rune นะผมนะเกมนี้เนี่ยมี rune ที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวนะครับนะก็จะเป็นอ่าแบ่งเป็นสี่ประเภทนะผมนะมี rune ไฟ rune น้ำ rune ไม้แล้วก็ rune ลมนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า rune เนี่ยมันสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะผมนะอ่า rune เนี่ยก็คือเป็นพลังแฝงของตัวเรานะผมนะที่สามารถอ่า customize นะผมสามารถจัดการ rune ได้ตามอัธยาศัยนะครับนะก็จะเป็นอ่า พี เอช วาย นะผมนะค่าค่า stat ต่างๆนะผมนะอ่าโดย rune เนี่ยจะมีให้ซื้อทั้งหมดห้าระดับนะครับผมนะห้าระดับนะครับนี่ก็จะใช้ในเพชรเพชรแดงนะผมในการซื้อนะครับหรือ ruby นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะผมว่ามีเอ่อการโจมตีลักษณะไหนบ้างนะผมนะในเกมนี้เกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นอ่าประมาณสี่ สามลักษณะนะผมนะก็คือการโจมตีแบบ พี เอช วาย หรือ Physical นะผมเป็นการโจมตีแบบ damage ปกตินะผมนะกายภาพนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่า Critical นะผมนะ Critical Rate นะผมก็จะเป็นอ่าการ boost damage ขึ้นมาคูณสองนะผมนะเป็นการ Critical Damage นั่นเองแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นนี่ครับ เอ็ม เอ จี นะผมนะหรือ Magic นั่นเองนะครับนะสำหรับสายเอ่อ damage เช่นเอ่อ Assassin สายเวทไม่ก็ อ่า mage สายอ่า mage ทุกตัวนั่นแหละครับ mage ทุกตัวนะครับ สามารถใช้ MAG ได้นะครับผมนะ แต่ก็คืออย่าไปใส่กับพวกที่มันเป็น Marksman นะครับ ซึ่งไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับนะ ให้มันใช้ของมันปกติก็คือ พี เอช วาย ดีกว่านะผม พี เอช วาย ก็เปรียบได้กับค่าการโจมตีนะผมหรือ เอ ที เค นั่นเองนะครับนะ แล้วก็จะมีนี่ rune เอ ที เค Speed ด้วยนะผมนะ อันนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า rune Critical เนี่ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันใส่ยังไงบ้าง อ่ะเรามาดูกันเลยนะผม Critical สายไฟนะผมนะ ผมจะใส่เป็น Crit rate นะผมนะ นี่ขั้นสามนะครับ Crit rate แล้วก็จะมีพลังแฝงให้เราด้วย ก็คือตรงกลางนี้เองนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีเลเวลครบ อ่าเนี่ยสี่สี่เม็ดเนี่ย มีเลเวลสามใช่ไหม ก็สี่สามสิบสองนะผมก็คือดูตรงกลางเลยว่าเราจะมีอ่าเลเวลเท่าไหร่นะผมนะ ก็จะมีพลังแฝงมาให้เรานะผมนะ ยิ่งเราปลดล็อกมากเท่าไหร่ ยิ่งตันเท่าไหร่ ยิ่งได้พลังแฝงเยอะเท่านั้น โอเค อ่า มันค่อนข้างงงนิดหน่อยนะครับนะ หรือผมอธิบายงงเองก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่าอ่านะผมคิด อ่า ความพลังแฝงเนี่ยก็คือ เดี๋ยวจะกดให้ดู กดไม่ได้ <laughs> โอเค กดแล้วกดแล้ว พลังแฝงก็คือ crit rate สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ อัตรา critical เพิ่มอยู่ สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ นี่นี่นี่ ก็จะเป็นตอนนี้มีอัตรา critical ทั้งหมด หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น rune น้ำนะผม rune น้ำ rune น้ำก็จะสามารถใส่ได้เหมือน rune ไฟเลยนะครับนะ ก็คือเราสามารถออกแบบเองได้นะผมว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าคนอยากเน้น rate crit rate จ๋าเลยเนี่ย เราก็ใส่ crit rate ทั้งหมดเลยก็ได้นะผมนะ rune ไฟ rune น้ำนะครับผมใส่ crit rate ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าถ้าเกิดใส่ไปหมดเนี่ย มันจะมีแค่ crit rate ไง มันจะไม่มีแบบ เอ่อความแรงแบบ boost boost ยังไงอะ boost damage ต้นเกมอะเราจะพึ่ง cri อย่างเดียวอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นผมใส่เป็น move speed แล้วกันนะครับนะ มีอยู่เท่านี้แหละ ไม่ใช่หรอกตังค์หมดแล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาเหรียญทองไปซื้อ rune นะผมนะ ซื้อไม่ได้นะครับเหรียญทองเอาไว้เพียงอ่าเปิดกล่องไม่ก็ซื้อฮีโร่เท่านั้นนะครับ ส่วน rune เนี่ยจะใช้จะใช้เป็น ruby แดงนะผมในการซื้อนะครับ โอเค ต่อมา rune ไม้นะครับผม rune ไม้ก็เหมือนกันครับ สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ crit rate ก็ได้นะผม หรือว่าจะเป็น Attack Speed ก็ได้ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ขั้นสามอ่าเดี๋ยวนะ Attack Speed โอเค ผมซื้อมาเม็ดหนึ่งผมลืมไป โอเคครับ ตอนนี้ rune ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะผมก็คือมันค่อนข้างงงนิดหน่อยนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้กันไปก่อนนะครับนะ เพิ่งเปิด Pre Alpha วันแรกเนาะ โอเคครับผมต่อมาเราไปดูกันที่ในส่วนของอ่าอีเวนต์นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ Pre Alpha วันแรกนะ ผมก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ มาแจกของเยอะแยะมากมายนะครับนะ ก็จะมีอ่าในส่วนของ login นะครับนะ login อยู่ไหนเอ่ย อ่าไปเลยนะครับ โอเค เกียร์ login แล้ว ในส่วนของ login เนี่ยจะแจกเป็นฮีโร่ถาวรนะครับผมทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย เยอะจัง login สิบสอง วันนะครับนะ ระยะเวลาเอ้ยสิบสี่ วันดิ วันนี้วันแรกนะผมวันแรกแจกเพียงโกนะผมนะ วันแรกแจกโกไป พรุ่งนี้นะผมนะ พรุ่งนี้สำหรับใครที่โหลดมานะครับ เข้าเกมวันแรกจะได้โกนะครับนะสำหรับใครที่โหลดวันนี้นะครับ วันที่สองแจกเป็น Cowgirl นะครับผมนะ เป็น skin นะครับ วันที่สามจะเป็นฮีโร่นะผมนะ The Kelp Watcher นะผมนะ เป็นแท้งน่าเป็นแท้งนะ ใช่ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ครับผมตัวนี้ครับ วันนี้นี่ครับผมตัวนี้เลยนะครับนะ The Kelp Push Watcher นะครับอ่าโอเค ก็กิจกรรมก็แจกของเยอะแยะนั่นแหละว่าตามนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบนี่ครับไอเทมกันบ้างไอ talent กันบ้างนะครับนะ talent ก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่สามารถช่วยในการเอ่อเล่นที่มันหลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับนะก็จะมีอย่างเช่น heal นะผมนะมีฟาร์มป่านะครับมีแฟลตนะผมนะหรือ flicker นั่นเองนะครับนะเอาไว้แบบ warp ระยะสั้นนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ berserk นะผมนะ stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่านี่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ต่อมาก็มาดูในส่วนของเอ่อไอเทมกันบ้างนะครับนะไอเทมในเกมนี้เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น สี่ ประเภทจ๋าๆเลยไอ้ห้าประเภทนะครับนะก็จะมี Attack นะครับผมนะสำหรับไอเทมสำหรับพวกแบบ Assassin Fighter แล้วก็ Marksman นะครับที่เอาไว้เร่ง damage เอ ที เค นั่นเองนะครับนะส่วน เอ พี เนี่ย เอ พี นี้จะเป็นในส่วนของอ่า mage หรือว่า Assassin ที่เป็นเวทมนต์นะครับนะที่เป็นเวท ก็จะมีเอ่อไอเทมมากมายให้เราเลือกใช้นะผมนะ ก็คือแถวหลังสุดเนี่ยจะเป็นไอเทมที่ชิ้นใหญ่สุดนะผมนะคือไอเทมที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกปรับแต่งกันได้ตามใจชอบนะครับอ่า defense ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมก็จะเป็นเอ่อสายแท้งนะนะให้แท้งจ๋าๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าต่อมาเนี่ยเรามาดู movement นะครับผมนะ movement ก็จะเป็นอ่ารองเท้านะผมนะที่เอาไว้เพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับนะอ่าก็จะมี สี่ อย่างนะผมก็จะเป็นบวกบวก เอช พี นะครับนะสำหรับแท้งนะครับหรือ fighter เพื่อเพิ่มความถึกนั่นเองนะครับบวก เอ พี ก็คือบวกเวทมนต์นั่นเองนะครับสำหรับ mage นะอันนี้บวก Armor ครับผมจะเลือกออก Armor หรือว่าจะเป็น เอช พี ก็ได้แล้วแต่เรานะครับนะถ้าเกิดอยากให้ตัวเราถึกขึ้นหรือว่าเอ่อตายยากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาสุดท้ายนะผมจะเป็น Attack Speed นะครับ Attack Speed เอาไว้ตีเร็วขึ้นนั่นเอง อ่ามาดูในส่วนของประเภทสุดท้ายกันบ้างนะครับ ก็คือ Jungle นะครับผมนะ หรือสายป่านั่นเองนะครับ สายฟาร์ม ก็จะมีอ่าไอเทมอยู่ ประมาณ ห้า ชิ้นหลักๆนะผมนะ เป็นชิ้นใหญ่สุดนะครับ ก็จะมีเอ่อ Stalker Knife นะผมนะ เป็นอ่า สายสำหรับ damage นะผมนะ ก็คือ Assassin ที่เป็น damage นั่นเองนะครับ อ่าอันที่สองก็จะเป็น Predator Blade นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแท้งนะนะเอาไว้ถึกอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มความถึกนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าเอตัวเราบางไปแต่ว่าพอมี damage อยู่ ก็สามารถออกชิ้นนี้ได้นะครับ เอาไว้คุกวงไฟนั่นเอง อ่าอันที่สามนะผมจะเป็น เอ พี นะนะ เอ พี อ่า Nimrod Blade นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเวทมนต์นะครับนะ เอาไว้ใส่กับ Assassin หรือเอา mage มาฟาร์มก็ได้นะครับนะ แล้วแต่สะดวก อ่ะ อันที่สี่ อันที่ห้าเนี่ย ปกติผมไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับนะ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ไอเทม support นะนะ support jungle อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะออกเลย แต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะ ไม่ค่อยดีเท่าอันบนนะครับนะ ผมว่านะ ในความคิดผมนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ skill setup นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ยังไม่เปิดให้แลกนะครับนะ รู้สึกว่ายังไม่เปิดให้แลก เป็นอ่า เป็นวอร์ดนะครับ เป็นวอร์ดนะ อันนี้ โอเค ก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับนะสำหรับเกมนี้นะครับ กิลกิลยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เปิดนะตอนนี้ เอ้ย เปิดแล้วดิ ต้องใช้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเพชรนะครับผมในการสร้างกิลแต่ว่า คือตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเติมอะไรได้นะครับผมนะ เพราะว่าเป็นช่วงเอ่อ beta หรือว่า Pre Alpha อยู่นั่นเองเนาะ นะครับผม โอเค ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เนี่ยหลังจากนี้ก็จะเอาเอ่อไฮไลท์ในเกมนะผมมามาให้ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเกมนี้เนี่ยมันดูหน้าตาเป็นยังไงครับผมป้อมอะไรอย่างนี้แผนที่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Let's see how impressed I am. Along.
Finish him! Double kill!